มาคุยกันก่อนที่จะเก็บตัวจริง ๆ ที่โรงแรมประมาณสักเกือบเกือบเดือนหนึ่งนะฮะเป็นธรรมเนียมเพื่อจะแบบปลุกเสือในตัวเขาให้เขาเข้าใจในคอนเซปต์แล้วก็การที่จะเป็นคนในสังคม การที่จะมีแสงแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีๆนะครับ รวมถึงในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมว่าทุกคนคงเข้าใจว่าโซเชียลทุกแขนงเนี่ยสำคัญมากๆ อย่างพี่ๆเป็นนักข่าวโซเชียลกันอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นอยากให้เขาเรียนรู้เรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กหนักขึ้น แล้วก็หาเงินจากโซเชียลได้ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะเห็นทุกคนปรากฏตัวแนะนำตัวทุกๆอย่าง
ก็
มีออร่ามีอะไรกันขึ้นมา
ผมว่าคนที่เป็นตัวเต็งก็ยังคงเป็นตัวเต็งอยู่นะแต่คนที่เป็นนางรองผมเห็นวันนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกสักห้าคนเจ็ดคนที่แบบเอ้ยก็สวยดีนะ แล้วก็แปลกดีเอ๊ะ วันที่เราไปดูเขามันไม่ใช่แบบนี้ ก็มีเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ทีเนี้ยผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเก็บตัวมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้แต่ละคนได้มีโอกาสใช้เวลาที่แสดงตัวตนให้เราเห็นมากขึ้น หรือความสามารถหรือเสน่ห์หรือครีเอทีฟในตัวเขา ซึ่งตอนนี้ก็บอกให้น้องๆเขาพยายามที่จะใช้พื้นที่ทางโซเชียลเนี่ยนำเสนอตัวเองให้มากขึ้นสำหรับคนที่ยังรู้สึกโห drop เหลือเกิน คนดูน้อย แฟนคลับน้อย ด้อมน้อยทำไมคนไม่พูดถึงครับ
พี่ณวัฒน์มีในใจกี่คนคะตอนเนี้ยที่แบบเข้าเป้าเราแล้วแหละ
ในใจกี่คนเหรอ ก็ไม่ต่ำกว่าสิบอะครับ หมายถึงว่าผมเองผมก็จะมองเออ ภาคเหนือเป็นยังไงตอนแรกคิดว่าภาคเหนือเนี่ย จะเป็นภาคที่เบา เพราะไม่รู้เหมือนกันเป็นไรภาคเหนือจะเบาทุกปี หายากมาก <coughs> แต่ปีนี้ภาคเหนือไม่เบานะ ผมว่าปีนี้ภาคเหนือไม่เบา ภาคเหนือมีตัวเลือกมากกว่า ตอนนี้ถึงขนาดเวลานี้ ตัวเลือกยังมากกว่าปริมาณที่เราต้องการ แล้วถ้าเก็บตัวไปอีก เกิดมีใครพุ่งพล่านขึ้นมาอีกมากมายก่ายกอง มันก็จะมากขึ้นและมากขึ้น เพราะฉะนั้นปีนี้ภาคเหนือก็เป็นภาคที่ ที่มีมีความยากในการตัดสินนะ ถ้าดูจากโหงวเฮ้ง แล้วก็ภาคกลางก็เริ่มมีความยาก ผมว่าน่าจะยากนะครับ เพราะฉะนั้น ภาคที่อาจจะแบบต้อง speed นิดนึงอย่างเช่น ภาคอีสานกับภาคใต้ก็ยังมีคู่แข่งที่ยังแบบวิ่งอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าอยู่ระยะหลัง ก็พยายามวิ่งตัวเองขึ้นมาอยู่ข้างหน้าให้ได้ครับ
แต่ตัวเต็งก็ยังสบายใจไม่ได้ใช่ไหมพี่ณวัฒน์ก็คือแบบเขาก็ยังต้องแบบ
คือตัวเต็ง
drop ไม่ได้เหมือนกัน
ตัวเต็งมันคนละแนวเลยอะครับ
ประมาทไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากในการที่จะวางใจ เพราะว่าเอาตรงๆว่ามันยังไม่มีใคร perfect ทุก สี่ บี มันจะมี สาม บี กับ สาม บี นะฮะแต่ สาม บี ประเภทหนึ่งกับ สาม บี ประเภทหนึ่งนะฮะณตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มามืดอาจจะ สี่ บี ครบเลย นะฮะไปครบทุก หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อาจจะเข้าวินไปเลยก็ได้ครับแต่อย่าลืมว่ามิสแกรนด์เราเน้นธุรกิจด้วยพูดตรงๆเพราะฉะนั้นสวยแค่ไหนถ้าสวยแล้วทำอะไรไม่ได้เลย สวยแล้วแบบเฮ้ยมีความนิยมมีคนพูดถึงมีแฟนนางงามพูดถึงในช่วงที่ประกวดหลังจากนั้นก็ทิ้งกันไป ไม่มีใครโอบอุ้มสปอนเซอร์ไม่เอาพรีเซนเตอร์ไม่มีงานไม่เข้าแบบนี้เราก็เลือกไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยครับ
ปีนี้วางเรื่องเก็บตัวไว้ยังไงบ้างคะพี่ณวัฒน์จะเริ่มเข้มข้น
ก็เราไปอยู่หาดใหญ่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวก็เชิญสื่อไปด้วย
ค่ะ
นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดวัน นะฮะก็ถือว่าเป็นการไปใช้ประสบการณ์แต่สิบเอ็ดวันนั้นเนี่ย เราประกวดตั้งประมาณห้าอีเวนต์นะ สิบวันเต็มๆว่าวันกลับเราก็คงไม่คิดห้าอีเวนต์ถ้ากับวันเว้นวันวันเว้นวันนะครับน้องๆก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ถามว่าเมื่อเราลงไปเราก็ต้องให้ความคุ้ม กับจังหวัดเจ้าภาพเพราะว่าแต่ละอีเวนต์ก็คือ benefit หรือกำไรกำไรของเจ้าภาพด้วยข้อหนึ่งข้อที่สองก็ดูความพร้อมของน้องๆด้วยว่ารับงานหนักๆเนี่ยไหวไหมครับ
พี่ว่าค่ะในส่วนของ Grand Voice ปีนี้จะเข้มข้นกว่าเดิมเพราะว่าปีนี้มีนักร้องมาลงประกวด
น่าจะน่าจะสนุกกว่าเดิมนะเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างเช่น T-Pop อย่างเงี้ยมันเข้าไม่ถึงทุกกลุ่มเราก็รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
ผมเองไม่เคยปฏิเสธเรื่องการทำงานถ้าอะไรที่มันบกพร่องผมก็จะพูดชัดเจนว่าผมก็คุยกับทีมว่า T-Pop มันดีนะ
อืม
แต่ว่าเผอิญว่าเอามันเป็น niche market กลุ่มมันเล็กมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาตีโจทย์ใหม่ว่าอยากได้กลุ่มที่มันกว้างๆชาวบ้านชาวบ้านก็มาเป็นลูกทุ่งซึ่งปีนี้ก็ นักร้องอาชีพเนี่ยเยอะมาก
อืม
แต่สุดท้ายเราก็เอาไว้แค่สามก่อน นะครับที่เหลือก็ต้องยอมที่จะไม่ได้ขึ้นเวที
อืม
ขึ้นอยู่กับเสน่ห์ของแต่ละคนการต่อสู้หรือความแพรวพราวเป็นมืออาชีพนักร้องครับ
จะมีแขกรับเขาเรียกว่ากรรมการพิเศษมาช่วยในการตัดสิน
มีครับมีกรรมการพิเศษมีคนขอมาเยอะเบิ้ลปทุมราชก็ขอฮะ พอรู้ว่าจะมีก็ขอใจเย็นๆนะเบิ้ลนะ ทำงานตัวเองให้เสร็จก่อนนะงานตัวเองก็ใช่ว่าจะมีวันว่างเหรอ อะไรเงี้ยก็มีคนที่เก่งมาช่วยแต่อย่างน้อยๆเราก็อยากให้พี่ฟ้าเป็นหัวหอก นะครับเพราะพี่ฟ้าเองก็เก่งเรื่องร้องเพลงแล้วก็แนวแบบนี้พี่ฟ้าก็ถนัด นะครับแล้วก็พี่ฟ้าเองก็เป็น role model ของทุกๆคนแล้วปีที่พี่ฟ้าก็เป็นหมอลำกึ่งลูกทุ่ง นะฮะทุกคนคงจำกันได้นะว่าพี่ฟ้าแวบๆแบบๆก็ทำให้พี่ฟ้าเกิดได้เพราะฉะนั้นก็ main หลักก็จะเป็นพี่ฟ้าก่อนนะครับในช่วงนี้
พอมีอิงฟ้าเป็น role model ของมิสแกรนด์นะคะน้องทุกคนน่าจะกดดันนะพี่ณวัฒน์ พี่ณวัฒน์คิดว่าจะมีร่างสองให้ไหมคะร่างสองอิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องทุกคน ผมว่าทุกคนกดดันมาหลายปีแล้วล่ะจนจนปีที่ผ่านมาก็ยังเอาตัวมาเองไม่รอด ว่ายังไม่หลุดพ้นมนต์เสน่ห์ของอิงฟ้า อิงฟ้ายังคงสะกดจิตทุกคนยังไม่กระเพื่อมขึ้นมาสักที
อ่า
ถามว่ามีไหมในใจผมเชื่อในตรรกะว่ามันต้องมีนะ มันไม่มีวันที่จะมีคนเดียวในโลกใบนี้ แต่เพียงแค่ว่าคนคนนั้นน่ะถึงเวลาที่จะฟลุกหรือยังมันต้องเก่งด้วยแล้วฟลุกด้วยจังหวะดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รออยู่คนจะดังผมว่าบางทีมันเพียงแค่ สามสองสามอีเวนต์น่ะ หนึ่งอาทิตย์ก็ดังได้นะดังสุดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ฝึกตัวเองภาวนาตัวเอง เสิร์ฟมวลชนให้เก่งนะฮะคำสั้นๆที่ผมเดี๋ยวนี้ใช้ก็คือการเสิร์ฟ ถ้าคุณเสิร์ฟสังคมเสิร์ฟโซเชียลเป็นดังง่ายนะครับดังง่ายๆขึ้นมากระทันหันและเราเห็นคนดังง่ายๆขึ้นมาเนี่ยแล้วดังติดลมก็เยอะ นักแสดงใหม่ๆนะครับที่อยู่ๆก็ดังมาไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายยูริอย่างเงี้ย บางคนดังไม่ถึงปีนะ รายได้แบบเยอะมหาศาลน่ะแต่ก่อนนั้นในอดีตหนึ่งปีที่แล้วเขาก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าสิ้นหวังครับ
แต่จริงๆพี่ณวัฒน์ก็อยากให้มีอิงฟ้าสองใช่ไหมคะ
คือคำว่าอิงฟ้าสองไม่ได้ไปก๊อปลายทับลายอิงฟ้านะอยากให้มีคนดังที่สามารถมีแฟนคลับตามได้เพราะตอนนี้แฟนคลับเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าเมนหลักๆยังอยู่กับศิลปินคนเดิมๆของเราซึ่งเขาจะมี royalty ในการซื่อสัตย์จะไม่ยอมแบ่งแบ่งปันใจให้ใครเพราะการปันใจ ว่าถ้าชอบอิงฟ้าแล้วไปชอบคนอื่นมันรู้สึกผิด แฟนคลับจะเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหากลุ่มใหม่ให้ได้ครับ
พี่ณวัฒน์ฝากหน่อยค่ะเริ่มแล้วมิสแกรนด์สองพัน
ฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากติดตามทุกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับน้องๆก็กำลังเริ่มแข่งขันกันแบบสนุกสนานทางด้านการใช้โซเชียลฝาก support น้องๆด้วยและฝากติดตามในทุกๆอีเวนต์ด้วยนะครับก็จะทำให้ไม่ผิดหวังเรื่อง production ของเรา ในปีที่แล้วมีน้ำตกนะฮะจำได้บนเวที Miss Grand Thailand ปีนี้กำลังคิดกันอย่างหนักว่าเราจะเอาบันไดเนี้ยซึ่งเป็น role model ของเราในวันนี้ที่แถลงข่าวเอาไปใช้อย่างไงบนเวทีให้เด็กเฮ้ยมันเป็นบันไดตะโกนแบบไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ
เดี๋ยวพี่ณวัฒน์พูดถึงที่จะไป
อ่ะพี่ว่านิดนึง
ดี เอส ไอหน่อยค่ะวันนี้ความตั้งใจของเราคือ
ดี เอส ไอนิดนึงค่ะวันนี้
ก็
ไป เรียกร้องให้รับเป็นคดีพิเศษ
เออมันเป็นเรื่องปกติของแกรนนะครับที่เราอ่ะ ไม่อยากให้การประกวดคือการประกวด
อืม
เราเป็นกระบอกเสียงทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะยุคปฏิวัติยุค เอ่อเรื่องของโควิดทุกเรื่องอะครับในชีวิตของพวกเราเนี่ยมิสแกรนด์จะมีส่วนร่วมเพราะเราถือว่าเราใช้ concept นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์แล้วแกรนด์เองก็เป็นเอ่อเปรียบเสมือนเสียงของรากหญ้าในทุกๆจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคงปฏิบัติหน้าที่เรื่องนี้เรื่องแตงโมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง กึ่งๆเป็นเรื่องบุคคล แต่พอทำไปทำมาแล้วที่เราต้องลงไปคุยด้วยหรือแสดงสิทธิ์ด้วยก็คือมันกลายเป็นเรื่องสาธารณะเพราะเนื่องจากกระบวนการยุติธรรมหลักฐานหรือตำรวจก็ดีเนี่ย ที่รับสำนวนอยู่ที่นนทบุรีเนี่ย เรายังไม่ไว้วางใจว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันใช่อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้เขารื้อคดีนี้วันนี้ก็เลยไปเจออธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีรับปากแล้วว่าจะรีบมาให้ทันนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าทันไหมพอดีท่านมีประชุมนัดหนึ่งก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่สัญญาณค่อนข้างดีนะครับว่าจะยอมฟื้นให้ นะครับซึ่งก็ยังไฟเขียวมาแล้วแต่ไม่เป็นทางการเราต้องการแบบเป็นทางการ นะครับเพราะเราอยากรู้ว่า ระบบประเทศไทยเนี่ยเราจะสู้กับระบบคอร์รัปชันการรับเงินอิทธิพลการยศการมียศใหญ่ๆหรือบุคคลที่